วันนี้ก็ ทนายฝ่ายจำเลย
ระวังรถครับรถสั่งหวานจะมานั่งตรงนี้ซะ
คือทั้งทนายลุงพลและทนายป้าแตน ได้ซักค้านพยานโจทก์ปาก แม่น้องชมพู่ จนจบสิ้นหมดแล้ว ก็ได้ความว่า เวลาที่น้องหายที่แท้จริง เขาก็ไม่ทราบ แล้วก็ไม่พบ DNA ในศพน้องชมพู่ นอกจากไม่พบ DNA แล้ว ก็ไม่พบการกระทำชำเรา และก็ไม่พบ การประทุษร้าย ต่อร่างกายของน้อง นอกจากนี้แล้วก็ การชันสูตร ศพรอบแรกโรงพยาบาลดงหลวง ก็ไม่ปรากฏว่าเส้นผมถูกตัดไป รวมทั้งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ก็ไม่พบเส้นผมถูกตัดไป ครับส่วนโรงพยาบาลตำรวจ เป็นโรงพยาบาลที่3ในการชันสูตรศพนั้นไม่ได้กล่าวถึงเส้นผมในการชันสูตรศพ ครับ แล้วโดยภาพรวมก็คือว่า แม่น้องชมพู่ ไม่เห็นไม่ยืนยัน แล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าใครอุ้มน้องไป นอกจากนี้ก็ยังเบิกความตอบฝ่ายเราว่า ก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีความขัดแย้งถึงจะอาฆาตมาตร้าย ฆ่าแกงน้องได้ ในทางตรงกันข้าม ป้าแตนกลับเป็นผู้ดูแลน้องเป็นบางครั้งบางคราว เป็นผู้เลี้ยงดูจึงเชื่อว่าไม่มีความอาฆาตมาตร้ายเลย ตรงกันข้ามมีแต่ความเอ็นดูมีแต่ความสนิทสนมกันครับโดยรวมมีเท่านี้สำหรับวันนี้
โอ้ดีมากเลยนะครับ
ครับ เป็นเรื่องที่ดีมาก
ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการไปกับปลาส้มหรือไม่อย่างไรเชิญท่านทนายสงกาครับ
อ๋อครับ ก็ เรื่องประเด็นของ ปลาส้มเนี่ยนะฮะ เรื่องปลาส้มนี่ก็คือในส่วนของพยานที่สืบ <coughs> ก็มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะไปปลาส้มกับน้องแล้วก็เสียชีวิตไปก็เป็นไปได้นะครับประเด็นนี้นะส่วนรายละเอียดก็อยู่ในสำนวนศาลนะก็เปิดเผยมาไม่ได้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือวันนี้ก็คือสืบพยาน แม่น้องชมพู่จบแล้วนะฮะทนาย ซักค้าน ปากแม่ชมพู่จบแล้วทั้งทนายทั้งตัวโจทก์เองทั้งต้องทนายจำเลยที่1ที่2ซักค้านจบได้การโจทก์ก็ถามติงแล้วแล้วก็โจทก์ร่วมก็ถามติงเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของแม่ชมพู่ก็ถือว่าสืบจบปากวันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็มีอีกหนึ่งวันที่ต้องสืบพยานโจทก์ต่อนะพรุ่งนี้ก็เป็น จะต้องสืบพยานเด็กนะฮะเด็กทั้งหมดนะ ก็จะมี นะ ก็มี4ท่านนะฮะก็ ไม่เปิดเผยนะครับแต่ว่าเป็นพยานเด็กพรุ่งนี้ก็จะดำเนินการสืบพยานตามเวลาที่ศาลกำหนดไว้ก็คือตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ ส่วนสืบพยานเสร็จเข้ามาแถลงอีกทีหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ก็เป็นการเพิ่มเติมบางส่วนว่าการเสียชีวิตของน้องน่ะ ลุงพลกับป้าแตนไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับ แล้วก็เป็นจุดหลักๆที่เราพยายามจะ กระจายข้อจริงหรือเน้นให้ศาลท่านเห็น แล้วก็ เพื่อว่าประโยชน์นะครับข้อจริงให้ครบถ้วน เราก็เชื่อว่าในความยุติธรรมอีกหลายเดือนนะครับหลายเดือน พรุ่งนี้ก็จะเป็นพยานเด็ก ทั้งวัน ก็ให้ FC วางใจนะครับวางใจก็ไม่ถึงกับว่าอะไรแต่ว่า ก็มีความละเอียดขึ้นวันนี้ได้พูดต่อหน้าศาลแล้วแล้วก็แม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้ยืนยัน ว่า จำเลยของเรา เป็นคนร้ายนะครับ
เพิ่มเติมท่านคือสรุปแล้ววันเนี้ยทางแม่น้องชมพู่อะ ไม่มีเหตุไม่ยืนยันเหตุมูลเหตุจูงใจใด ๆ ว่าลุงพลหรือป้าแตนจะเป็นผู้กระทำความผิดไม่มีพยานหลักฐานใดๆและไม่มีมูลเหตุใด ๆ เป็นเหตุจูงใจให้ทางจำเลยเนี่ยที่จะกระทำความผิด คือทนายของเราได้ซักอย่างละเอียดถึงมูลเหตุจูงใจต่างๆ แต่ก็ไม่ยืนยันมูลเหตุใดๆครับก็ขอให้ FC เนี่ยสบายใจในจุดนี้หน่อยนะ
ครับ
มีจะถามอะไรไหมครับ
หมดหรือยังครับมีอะไร
จะมีนัดสืบมีอะไรอีกคราวหลังนี่วันที่เท่าไหร่
ก็ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้สืบต่อ
ต่อจากพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็สืบพยานเด็กนะ
ต่อจากนั้นมีอะไรไหมครับ
ครับก็พรุ่งนี้ก็คือเช้าเจ็ดเย็นนะครับทั้งหมดพยานเด็กทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ
พรุ่งนี้นะฮะเป็นเด็กคือการสืบพยานเด็กต้องมีนักจิตวิทยานะจิตวิทยาสืบมานะ
ครับ ครับผม
ก็สืบเสร็จก็ค่อยมาแถลงรายละเอียดนะฮะครับผมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ขอบคุณ